สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา ลับมีดปารังกันนะครับ หลังจากที่มีดโดนใช้งานไปหลายวันนะครับ มีดก็จะเป็นลักษณะสภาพนี้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาลับคมนะครับ เราก็ต้องลับคมใหม่นะครับ ทีนี้ ถ้าสมมติในกรณีที่ เราใช้ คนเดียวนะครับ กรณีที่ใช้มีดคนเดียวนะครับ เวลาลับเนี่ยก็จะลับไม่นานนะครับ เพราะว่าเวลาถ้าเราใช้มีดคนเดียว ถ้าเราใช้ด้วยความระมัดระวังเนี่ยนะครับ เวลาที่เราลับเนี่ยเราจะลับไม่นานนะครับ ลับไม่นานก็คมละนะครับ ลับไม่นานก็คมละนะครับแต่ทีนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ หินทุกก้อนนะครับ หินธรรมชาตินะครับ ในหินธรรมชาติทุกก้อนนะครับ ที่สามารถ นำมาเป็นหินลับมีดได้เนี่ยนะครับ คุณสมบัติของมันก็คือ จะต้องเป็นลักษณะที่ โดยภาพรวมนะครับ อันนี้ผมจะพูดในภาพรวมนะครับ จะเป็นในลักษณะที่ ถ้าสมมุติเรา ใช้กระดาษทรายหรือหินกากเพชรนะครับ ในการถูหน้านะครับ ในการถูหน้า สิ่งที่ได้ออกมานะครับ ก็จะเป็น โคลนนะครับ ก็จะเป็นโคลน ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะชอบโคลนในลักษณะที่มีความเหนียวคล้ายๆมีความเหนียวคล้ายๆกับครีมถนอมผิวนะครับ ความหนืดความเหนียว ประมาณครีมถนอมผิวนะครับ นี่คือในส่วนตัวผมที่ผมใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีความลื่นนิดๆนะครับ มีความลื่นนิดๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อ หินมีความแข็งขึ้น โคลนก็จะน้อยลงตามไปด้วย ถ้าหินมีความอ่อนหินโคลนก็จะเยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น โคลนจะต้องเป็นลักษณะเดียวกันก็คือ นุ่มนะครับ มีความเหนียวนุ่มไม่สากนะครับ ก็คือ จะเป็นโคลนลักษณะที่มีความนุ่มไม่สากนะครับ ถ้าโคลนสากนี้ ถ้าโคลนสากโคลน สัมผัสแล้วมันไม่มีความนุ่มเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะของหินที่ ค่อนข้างจะมีเนื้อผสมเยอะนะครับ จะไม่เป็นเนื้อเดียวนะครับ จะไม่เป็นเนื้อเดียว ทีนี้เรามาลอง ลับกันนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีด ซ้ายนะครับ ฝั่งนี้ จะลับค่อนข้างจะเรียบนะครับ จะไม่หมุนข้อช่วยเยอะนะครับ อยู่ในเบื้องต้นนี้เดี๋ยวผมจะลับให้ ยางไม้ออกจากผิวมีดก่อนนะครับ เราจะล้าง ยางไม้เนี่ยออกจากผิวมีดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเช็ค สีโคลนกันนะครับ แล้วเราค่อยมาเช็คสีโคลนกันว่า หินเนี่ยมันกิน เหล็กดีหรือเปล่านะครับ ในเบื้องต้นเดี๋ยวเราก็ ลับ ในส่วนของยางไม้ออกก่อนนะครับ เป็นลักษณะของการขัดผิวก่อนนะครับ การขัดผิวให้ยางไม้ออกก่อน หินก้อนนี้ค่อนข้างจะแข็งนะครับ หินค่อนข้างจะแข็ง ทีนี้ยางไม้จากผิวมีดหมดแล้วนะครับ ทีนี้ ในเบื้องต้นเรามาดู สีโคลนกันก่อนนะครับเรามาดูสีโคลนกันก่อน โคลนของหินนะครับ โคลนของหินดิบนะครับที่ไม่มี ขี้เหล็กผสมนะครับ ก็จะเป็นโคลนสีนี้นะครับ ก็จะเป็นโคลนสีนี้ถ้าผมจะบังแสงให้นิดนึงนะครับนี่คือโคลนของหินนะครับ ทีนี้เรามาลับกันนะครับพอเราลับเราก็จะรู้ว่า หินเนี่ย มันกินเหล็กหรือเปล่านะครับ สมมติว่าเป็นลักษณะของการทดสอบหินไปด้วยนะครับก็คือ เป็นลักษณะของการหาหินธรรมชาติมาลับมีดไปด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วหินก้อนนี้มันใช้ได้ละนะครับแต่ว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวนะครับเราก็จะเรียนรู้การเลือกหินธรรมชาติไป ประกอบกับการลับมีดไปด้วยนะครับ วิธีลับก็ เหมือนเดิมนะครับ อย่าใส่น้ำเยอะนะครับ ทีนี้สีโคลนก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ นี่คือสีโคลนของ หินก้อนนี้นะครับ นี่คือสีโคลนของหินก้อนนี้หลังจากที่ทำการลับมีดปกตินะครับ ก็จะได้ออกดำๆหน่อยนะครับ ดูสีกันใกล้ๆนะครับ สีโคลนก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วแต่ลับไม่นานนะครับ เพราะว่าคมมีดเรามันไม่ได้มี ความเสียหายนะครับ พอเราลับไม่นานปุ๊บมีดก็จะคมแล้วนะครับ วิธีเก็บเกสรเก็บคมสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นมีดยาวผมจะใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ใช้ลักษณะอย่างนี้ จริงๆแล้วมันมีวิธีทำหลายอย่างนะครับ แต่ส่วนมากแล้วถ้ามีดยาวผมจะใช้ลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เราจะมาทดสอบ ความคมกันนะครับ แค่นี้นะครับไม่ต้องลับนานนะครับ ลับแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ นี่คือมีดหลังจากที่เราลับนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบกันดูนะครับ นี่คือความคมของ หินก้อนนี้นะครับนี่คือความคมของหินก้อนนี้ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ